ท้องฟ้าก็ยังหลั่งน้ำตาเป็นเมฆเป็นฝน แม่เป็นคนหัวเราะได้ยิ้มได้ก็มีโอกาสร้องไห้ได้ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ มันเกิดฟ้าผ่าขึ้นในมหาราชวังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เมื่อสักครู่เด็จพ่อมีรับสั่งให้ถอดโหราจารย์ขึ้นมาทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ผลสรุปจากการทำนายของท่านโหราจารย์ ว่าคนเกิดวันพฤหัสจะมีพระเคราะห์ แม่เกิดวันพฤหัสนะลูก เสด็จแม่จะมีพระเคราะห์ ท่านโหราจารย์กราบทูลเช่นนั้น นับจากวันนี้แม่ต้องจากวังหลวงไปเจริญศีลภาวนาธรรม เพื่อบูชาพระเคราะห์ ลำพังผู้เดียวถึง2 เดือน แม่จะไปอยู่ที่ไหน แม่ก็ยังไม่รู้ โดยเกล้าโดยกระหม่อมก็เดชะ กราบถวายบังคมพระแม่เจ้าสหัสมณี อันเป็นตีเคารพรักกันสูงสุดของข้าพุทธเจ้านายตอง แต่ก็ไปอย่าโทษแล้วกับติด พระแม่เจ้ามีรับสั่งกับองค์พระธิดาสริยายังไม่จบเรื่องราวสาระ ข้าพระพุทธเจ้าเข้าไปคัดจังว่า อ๋อไม่เป็นไรนะทอง มีอะไรอ่ะ ตามที่กล่าวกระหม่อมฟังรับสั่งพระแม่เจ้าว่า จะต้องออกจากวังหลวงเพื่อไปเจริญศีลภาวนาธรรมบูชาพระเคราะห์ถึง2 เดือนใช่ไหมครับ ใช่แล้วทอง ข้าเสด็จไปในครั้งนี้นี่ เป็นพระประสงค์ของพระแม่เจ้าสหัสมณีเอง เป็นรับสั่งของหม่อมพ่อใจนุราช เป็นคำทำนายของโหราจารย์ ไม่ต้องหลากหล่อและ พูดปกติก็ได้ไม่ต้อง ทำไมนิ่มจัดเจนกับ นี่มันเล็บละแม่เจ้าต้องจากวังหลวงไป แต่ไปเพียงลำพังผู้เดียวถูกต้องแล้วทองเด็ดแม่ลูกจะไปอยู่เป็นเพื่อนไม่ได้เด็ดขาดลูก มันจะเสียพิธีกรรมต้องอยู่ลำพังผู้เดียวเท่านั้น แม่จะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ ฉันก็ยังไม่รู้ละทองเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาสักครู่นี้เอง ชีวิตของเราเองเราไม่ได้ห่วงใยหรอก แต่สิ่งที่แม่ทุกคนห่วงใยก็คือลูก คนเราลูกที่ขาดแม่น่ะอันตรายมันเกิดได้ทุกเวลา แน่นอนอย่าง เหล็กแก้วเนี่ยพอแม่จับสมบัติแต่ห่วงใยที่สุดคือลูกใช่จ้ะ มึงเห็นไหมตอนเด็กพระเวสสันดร ไปตื้อซีนอยู่ที่เขาวงกต ทำไมอ่ะทองพระแม่เจ้า พระนางมัทรีก็ต้องไปดูแลพระเวสสันดรเพราะพระองค์ตื้อซีนกินเจเหมือนกัน รุ่งเช้าจะต้องไปหาผลไม้รากไม้ถวายใช่จ้ะ กนีกนาจารีก็ยังแหลกๆพยายามจะตามแม่เข้าป่าแต่มันอันตราย ไหนจะต้องดูแลพระสวามีไหนจะต้องห้ามพระโอรสพระธิดาทองคำกระหม่อมเคยฟังพระอาจารย์เทศกับอ๋อก็เทศให้ฟังในกัน ห้าจารีในเรื่องกันนางมัทรีในเวสสันดรจาดก พระอาจารย์แลเสียงดีๆแล้วพอเต้าแม่เต้าร้องไห้กัน ลืมยนมากในความเดือดร้อนสาร นี่ก็เหมือนกัน ในปัดเพื่ออาจารย์ท่านแลปัดเพื่อ การของนางมัตสีแก นางมัตสีห้ามลูกแล้วอย่าตามแม่ไปในป่ามันอันตราย ว่าโอ โอกันนา ชาลี ของแม่ เอ้ย ปรึงจัดปรึงจับปรึงปรีจึงจับปรึงปรีไม่ใจคล่องยาว พระแม่เจ้านี่นำพระไตรเปี้ยมหล่นก้นไม่สมบูรณ์เขามาเลี้ยงได้ ก็เรามาเลือกเกิดกันไม่ได้ทองนะ ยังไงฉันก็ต้องฝาก สาริยาเธอด้วย พระเจ้าค่ะคนเราเนี่ยนะ โบราณก็กล่าวว่าแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเนี่ย ก็ดีสร้อยสุนันทาก็เป็นคนดี แต่โบราณก็บอกลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงขับอย่างเกลียงมาน้ำขนุนกับ โอ้ขนุนมันมีสองแบบนะบางทอง ขนุนที่สุกและขนุนดิบ ก็ไม่ได้หมายถึงนุ่นนั้น แต่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะลูกรัก ไอ้นั่นเรื่องจริงดอก ไอ้เรื่องแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง อันไหนไม่แม่เลี้ยงรักลูกเลี้ยงยิ่งกว่าชีวิตก็มี ก็อีแม่เลี้ยงน้อยรักลูกเลี้ยงยิ่งกว่าชีวิต ในเรื่องปลาไผ่มานี่ใช่ทอง นางรวนมาลีรักสินสมุทร แต่สินสมุทรไม่ใช่ลูกนางรวนมาลีแต่รักประดุจจิตใจ มึงรู้ไหมสินสมุทรน่ะลูกใคร ไม่เหมือนกัน โบ สินสมุทรน่ะลูกใคร เรียกรู้ไหมว่าสินสมุทรน่ะลูกใคร คอยหู อีสานบ้านคอยเคยเงี้ยนฮะนั่นเลยนั่นบอกแก้วด้วยดิ ลูกใครอย่าสินสมุทรนั่น สินสมุทรมันมีอยู่สองแบบ เป็นสินสมุทรปกแข็งหรือสินสมุทรปกอ่อน ไปเรื่องหนึ่งเรา ถ้าสินสมุทรปกแข็งลูกผู้อำนวยการ ถ้าปกอ่อน ลูกครูใหญ่ผอมเลย แม่ขาดแต่ฉันไปเยี่ยมเด็ดแม่บ้างไม่ได้นะลูกไม่ได้เด็ดขาด แก้วทองช่วยดูแลเธอไว้ด้วยนะกับก้อยพระแม่เจ้าเสด็จ ไปให้ปลอดภัยเทวดาคุ้มครองรักษา นี่บรรดาแม่เลี้ยงนี่ต้อง ให้โหดร้ายเรื่องแม่เลี้ยงเราไม่มีทำไมนะแก้วปัดเพื่อแม่เลี้ยงมึงเคยกินไหมนมโคใช่ลูกตัด ไปเลยว่านมโคแม่เลี้ยงให้ลูกเลี้ยงกินเอาลูกตัดอัดก็ไปลูกนมโค ให้เรากินปอน แล้วแก้วกิน เด็กมันหิวนี่หาปากหรอก แม่จะพอไหนเราก็หาปาก เอานุ่มโคลูกใหญ่ใส่ก็ไปลูกตัดปักอยู่ในโอ้ เดี๋ยวลูกแม่จุดนวดนุ่มโคเสียก่อน ต้อย จุดลูกตัดติดเทียบกูในนุ่มโคแต่มึงอมอยู่ เราก็ให้จุดแล้วก็กล้วยไม่ได้กิน เอาไปแจ็คมาจุดก็เตะจะนวลลูกตัดไม้ลามก็ไป ต้อย เฮ้ยจ้าละมึงยังอมยังอมนะ จู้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 ลูกเล็กหรือลูกใหญ่อะบะแก้ว เฮ้ยลูกประทัดมันมีอยู่สองชนิด ชนิดพันนัดนั้นมันมีลูกเล็กอยู่996นัด ที่เหนือนั่นเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ลูกเล็กลูกใหญ่พลือเราเวลาระเบิดมันดังบ่เท่ากันนะ ลูกใหญ่มันดังแห้งลูกเล็กมันดังค่อย นี่ดังแบบนี้ค่อยจะจุด บักทองนับให้ได้996ลูกนะที่เหลือนั่นลูกใหญ่มันจะระเบิดดังบ่คือกันก็จุดด้วยปากนับให้ทันนะ จุดมา โอ้จี้จี้กันดู เปรกแตงแป้งสามสี่หกเจ็ดแปดปรึดอารโเต่าได้เหมือนกัน เดี๋ยวเจ้าใดแล้วอ่ะ ไอ้ปรึดนั่นเลย เอาจุดใหม่นับให้ถูกนะ แป้งแตงสามสี่หกเจ็ดแปดปรึดสี่สิบสิบแปดปรึดอารโอ่ะไม่ปีนี้ไม่ได้ตึงแต่ไม่หลงไงหนู จุดหมายน้องเมียนับเอง ตั้งใจนับนะ แปลงแจ้งเสียออกเจ็ดแปดปรีรอยตามสิบแปดแจ้งแปลงแปรเก้ารอยกาที่บอกปัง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 เต่าอันนี่ แม่มโบก็อยากกันนะเลย มานับไม่ตู้ ครับค่อยตะวันกลุ่มกลองมาแม่เจ้าเสด็จมาเป็นรมปูแก้วปูทองนะพระเจ้าค่ะ ขอให้โชคดีนะทองนะพระเจ้าค่ะแต่ตึงลูกตัดตูในปากมึงอ๋อยังไม่จบ พอจี้จี้ก้าวไปในปากไอ้ตองกูอมอยู่ลูกนุ่มโคกัน ปัง ตู ตุ้ยแต่ควันไม่ลุดแม่ตกใจกูลวดมุงคาด ตื่นขึ้นมาตึงหนังเจือไม้สั้นมัดโอ้ควันน่ะ หน้าตู้ไอ้ตาย489เลย แป้งนุ่มโคแปดนะเก้าเก้าอะตึงจุดจี้จี้อันจี้อยู่แล้วคอยเล่าคอยเล่าคอยเล่า ฉันไปนะแก้วนะคอยตะวันคุ้มครองแม่เจ้ากับใครคิดไม่ดีคิดไม่ร้ายก็มันตายเอง ไม่มีใครหรอกโชคฉันเอง ดูแลตัวเองนะเดียกนะ อีก2 เดือนถึงจะได้กลับถ้ามีบุญกุศล โอ้ยป้าแม่ไปมือนี้ ขอให้โชคดีโอ้ยพ่อน้องมันหนูจะไปส่งแม่นะคะแค่หน้าวังนะลูก ติดตามแม่ไม่ได้เด็ดขาดอย่าดื้อนะค่ะไปแล้วแก้วทอง นี่แกมันมีอะไรลึกๆแต่เราพูดไม่ได้เพราะว่ากรรมดำนายโหราจารย์แต่รับจ้างโมพอ ลึกๆเปลือช่วยทุนันตากับตาโอนก็ไกลจิตกันแรง แต่มึงแล่ที่พาป้าในวังคนตั้งประเทศเบียงทอง มามีพระเคราะห์แต่พระแม่เจ้าทราบมานี่ มันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะเรื่องนี้ต้องเล่ก่อยเล่ก่อยไปเราต้องดูแลองค์ยิ่ง มึงบอกไอ้เรียกด้วยระวังตัว อาจจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีร่องเบื้องเกิดปัญหา ไปส่งพระแม่เจ้าก่อน ไอ้น้องเมียว่าวช่างใดมานี้ มันอาจจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเกิดปัญหา โอ้ย มีสองเบื้อง เบื้องหน้าเบื้องหลังแก้ปัญหาบ่ยากหรอกแก้เพื่อซื้อเบื้องหลบพอมึงเลยอ่ะ